สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ เหมือนเดิมส้มจะถ่ายออเดอร์ของส้มที่จะส่งให้ลูกค้านะคะ วันพรุ่งนี้ ก็ของบางคนนะคะ ที่ยังไม่แห้งก็จะเป็นรอบถัดไปก็คือวันจันทร์นะคะ ส่งของทุกจันทร์กับศุกร์นะคะ เพื่อนๆ ก็เดี๋ยวจะถ่ายให้ดู อันนี้ก็จะเป็น ที่คาดผมนะคะ อันนี้ก็จะ แบบนี้ก็จะขายตลอดตลอดก็จะเห็นกันทุกคลิปเลยนะคะ เพราะว่าอันนี้จะ เป็นแบบใส่ชิวๆนะคะ ไม่เยอะไป นะคะ นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นลูกอม แล้วก็เดี๋ยวจะให้ดู อันต่อไปนะคะ อันนี้สวยเป็นแบบแนวสีสดใสนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ น่ารักมากๆ จะแบบแนวไม่หวานนะคะ ก่อนหน้านี้จะเป็นอันหวาน อันนี้จะเปลี่ยนโทนสีดอกไม้นิดนึงนะคะ ให้มันดูเข้มขึ้น แล้วก็นี้ที่ยังไม่เคยมีใครสั่งทำ แล้วก็ลูกค้าเพิ่งสั่งไป ก็เป็นมากระลองหัวใจนะคะ แล้วก็แต่งหน้าด้วยน่ารักเหมือนกันค่ะ เพื่อนๆ น่ารักมาก ส่วนอันนี้ก็เห็นกันอยู่แล้วนะคะ อันนี้ค่ะแบบจะเต็มอลังการมาก จะเป็นน้องผู้หญิงเกล้าผมนะคะ แล้วก็ มีบ้าน มี นี่ค่ะถ้วยขนมน่ารักมาก คือเป็นแบบจัดเต็มนะคะ อันนี้ก็แห้งแล้ว เดี๋ยวส้มส่งพรุ่งนี้เหมือนกัน นี่ แล้วก็ อันนี้ดอกไม้ค่ะ ดอกไม้สีสวยมาก เลือกโทนสีดอกไม้ได้นะคะ เพื่อนๆว่าอยากได้โทนไหน นี่ก็เห็นบ่อยแล้ว ส่วนนี้ก็จะเป็นเคส iPad นะคะ เป็นแบบฝา ฝาพับนะคะ เปิดปิด เดี๋ยวส้มจะให้ดู ก็ อันนี้นะคะ ด้านใน นี่ด้านนอกนะคะ นี่หน้าปกน่ารักมากๆเลย อันนี้ลูกค้าให้เราออกแบบให้ สมมติถ้าลูกค้าบางคนนะคะ คิดลายไม่ออกก็คือสามารถระบุได้ว่าอยากได้อะไร แล้วก็ที่เหลือเราจะออกแบบให้นะคะ แล้วก็ อันนี้ค่ะ จะเป็นเคสโทรศัพท์รุ่นอื่นๆ นี่ ชอบอันนี้มากเลยที่ จะเป็นเจ้าหญิงน้อยเนาะ นี่ค่ะ มีม้าหมุนมีของเล่น อันนี้แบบแบบไม่ใส่เยอะนะคะ ไม่จัดเต็มไป ก็เดี๋ยวนะ นี่ค่ะ นี่ แล้วก็นี้ อันนี้ก็น่ารัก แล้วก็มีแบบนี้นะคะ อันนี้จะเป็นกระจกขนมนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ใกล้จะหมดแล้ว นี่ค่ะ อันนี้ค่ะจะเป็นนาฬิกาที่ส้มทำขึ้นมานะคะ ที่ล่าสุดที่ใครๆเห็นโพสต์เกมไปนะคะเพื่อนๆก็จะเป็นนาฬิกา แล้วก็หมวกสีรุ้งของเรานะคะ หวานมาก นี่ค่ะ ส่วนอันนี้ก็ เดี๋ยวนะคะ นี่ เป็นม้าหมุน ที่ลูกค้าสั่งนะคะ น่ารักมาก อันนี้คือแปลกกว่าเดิมก็คือมีตุ๊กตาผู้หญิงนะคะ น่ารักมากๆเลยอยู่ตรงนี้ ตัวเล็กๆนะคะ อยู่ด้วยกันแล้วก็มีชื่อด้วย น่ารักมากๆ นี่ก็สร้อยข้อมือค่ะ ขายดีมากเลยลายแนวนี้ ตลอด <laughs> นี่นะคะ ลายขนมต่างๆ แล้วก็อันนี้ อันนี้ยังไม่ได้ใส่ ยังไม่ได้ใส่ ยังไม่ได้ใส่ตู้นะคะ ใส่กล่อง กล่องใส เดี๋ยวรอ อันนี้แห้งก่อน นี่ค่ะ จะเป็นแท่นแบบนี้ สามารถแต่งอะไรก็ได้นะคะ แล้วก็มีไซส์ใหญ่กว่านี้ด้วย ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะคะ อยากได้ราคาไหนแบบไหนแนวไหน น่ารักมากๆ ก็จะมีม้าหมุน มีนี่ค่ะมากระลอง ส่วนชิ้นสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็น นี่เลยค่ะ กล่องใส่เครื่องประดับนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะด้านใน ก็อันนี้ด้านในนะคะ จะมีหลายลายนะคะ กล่อง แต่งแบบไหนก็ได้ นี่น่ารักมากๆ เดี๋ยวแป๊บนึงเนาะ นี่ค่ะ นี่น่ารักไหม โอเคค่ะ ยังไงไปแพ็คของ ค้างอีกอันหนึ่งเนาะ เกือบลืม ไปแพ็คของแล้วก็เดี๋ยวทำออเดอร์ที่เหลือต่อเลยนะคะเพื่อนๆ อันนี้ค่ะ จะเป็นคล้ายๆกับลูกค้าสั่งให้ทำเป็นแนวนี้ โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ